ครับผม งานแรกสำหรับเช้านี้นะครับออเดอร์แรกนะครับแมคโดนัลล์นะครับ ใกล้ๆบ้านเลยนะครับได้กันตอน ขับรถอยู่นะครับโอ้โห เริ่มต้นนี้ก็ 7:30 นะครับ 8:03 นะครับ กับหนึ่งงานผ่านไป เกือบ1อาทิตย์ผ่านมานะครับงานค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ หางานยากมากเลยนะครับ ไม่ได้ยอดตามเป้าที่เราได้ ตั้งเป้าไว้นะครับ ไฟทนินนะครับไปส่งเคหงทองนะครับ เรียบร้อย 8:27 ร้านอเมซอน ค่าส่ง42 บาทนะครับ โอ้เนี่ย1383ครับ 8:51 นะครับ ร้านสตาร์บัคสาขา PTT คริสตัลชัยพฤกษ์นะครับ ได้ไหมครับ งานนี้นะครับ กาแฟสตาร์บัคทั้งหมดนี่นะครับราคา780 บาท ไปส่งกันที่ บางคูวัดเลยนะครับ อันนี้กาแฟร้อนนะครับเป็นชาเขียวร้อนนะครับ หกมาก็งานงอกนะครับ ไกลด้วยนะ เป็นงานหยาบสำหรับไรเดอร์หลายๆคนเลยนะครับ ถือไปนั่นแหละครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้เบาๆน่าจะเป็นขนมนะ 9:43นะครับ ก็ได้อีกหนึ่งงานเป็นร้านข้าวหมูย่างและอาหารตามสั่งนะครับ อยู่ร้านเดียวกับข้าวต้มปุ้มปุ้ยนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันอีกสักแป๊บนึงนะครับ งานนี้ก็ได้ 49 บาทนะครับ ค่าส่ง ตอนนี้นะครับ 10:12 นาทีนะครับ ก็มาอยู่กันที่ร้านวิสต้าคาเฟ่แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 23 นะครับ 4690 ครับผม ฮะ เรียบร้อยครับ อ๋อ ขอบคุณครับผม โอเคครับ ได้ของของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แยกน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันในหมู่บ้านเมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้นะครับ 10:46 นะครับ ได้งานร้านขนมเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับ 3 กิโลเมตร 3.96 กิโลเมตรครับ ค่าส่ง 47 บาท 60 สตางค์นะครับ 7:24 นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่หน้าตึกบีนะครับ ของคอนโดซองเซลิเซ่นะครับ ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับ เป็นร้านนะครับ อร่อยโนะนะครับ อยู่บนตึกนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ เที่ยง 14 นาทีนะครับ กับร้านกินเก่งกะเพราถาดคอนโด C1 เมืองทองธานีนะครับ งานนี้ บ่าย 2:45นะครับ กับร้านมากินเลน้ำเงี้ยวนางฟ้าซอย 4ชัยทองนะครับ 5023 กับน้ำส้มได้อาหารแล้วนะครับ เราออกไปส่งให้ลูกค้ากันที่ปลายทางสิครับรออะไร ตอนนี้บ่าย 3:08 นาทีนะครับ ผ่านพ้นครึ่งวันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับยอด 716 บาทนะครับณตอนนี้ตรงไหนวะเนี่ย ซอยงานรอกันแถวแถวเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ เอาจนได้เลยกู135 13 กิโล ชิบหาย RBT นะครับที่เดิมนะครับที่เราไปส่งสตาร์บัคเมื่อเช้านะครับโอ้โห ไกลปานนั้น ไปสิครับจะรออะไร ชอบเราแหละ รู้ ไงล่ะครับ135 บาทค่าส่งนะครับ135 บาทระยะทาง13 กิโลเมตรนะครับก็ได้ ส่วนค่าอาหารของลูกค้าก็720 บาทนะครับ งานนี้นะครับหมู่บ้านนี้ คนนี้ก็ตังนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้าแล้วก็ไปส่งกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ 4:19 นะครับหลังจาก บินไปที่ หมู่บ้าน RBT ถนน345แถวแถว ปทุมนะครับ ระยะทางเมื่อกี้ก็ประมาณเกือบ14 กิโลนะครับ ได้ไปกันประมาณ135 บาทนะครับ ตอนนี้ครับมาซอยงานกันณจุดเดิมอีกแล้วนะครับ พอขยับปุ๊บก็มาเลยนะเอา ได้ซูชิเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ถ้าจะยาวขนาดนี้ เยอะขนาดนี้นะครับ ยาวเป็นหางว่าวนะครับ ไปส่งกันที่โรงพยาบาลปากเกร็ดวิภารามนะครับก็ร้านยังไม่รับรายการอาหารนะครับเดี๋ยวรอร้านกดรับก่อนนะครับ โอเคครับร้านรับแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปรับอาหารให้ลูกค้านะครับแล้วก็ มานั่งซอยงานกันยิกยิกยิกต่อกันนะครับผม ไปซูชิด้วยโอ้โห ไม่รอดก็ต้องรอดนะครับ คราวนี้กูตายไป โอเคครับตอนนี้ 5:10 นะครับกลับมาซอยงานกันที่เดิมนะครับกับยอดณเวลานี้นะครับ930 บาทจุด45 สตางค์ครับ เครดิตก็เหลืออยู่แค่251 บาทเองนะครับ ไม่น่าเติมมันนะครับเพราะว่าจะมืดแล้วนะ อะไรวะ ไปหมดเลยกู2 งาน 3 งาน ไทเทอร์เลส อีหอยเอ้ย The Selected The Selected ถนนเลี่ยงเมืองอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห คุณลูกค้าจ่ายแล้วเนาะ โอเค กดไม่ได้เฉย โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ไม่มีนะ เอาให้ขอบคุณครับ โอ้โหลูกค้าใจดีได้ทิปต้อง20 บาทนะครับวันนี้เพิ่งจะได้ฮะ วันนี้นะครับเพิ่งจะได้ทิปนะ20 บาทแรกนะครับมันจะมืดเลยนะ <laughs> แหมลูกค้าใจดีแท้ ตอนนี้นะครับ เวลา เก็บตังค์ก่อน เอาใหม่ ตอนนี้นะครับเวลา 6:23 นะครับ มาดูยอดกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ 1,054 นะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ เหมาะๆกดงานกันก่อนนะครับ จอดแถวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับเดี๋ยวเขาจะมาไล่เอา อ้าวได้เฉย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด22นะครับ กำลังจะนั่งกดงานนะครับงานเด้งปึ้งมาเลยนะ เป็น KFC Big C แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ2 กิโลกว่า ค่าส่ง42 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ 1 ทุ่ม 9 นาทีนะครับมาอยู่กันที่ร้านผัดไทย ป่าแยกถนนสามัคคีนะครับ งานนี้ก็ได้ ค่าส่ง42 บาทนะครับไม่ไกลมากนะครับ ไปส่งกันใน หมู่บ้าน แฮทไนท์นะครับในประเทศอิสลามนะครับเดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็เวลา 2 ทุ่ม 3 นาทีนะครับหมดเวลาอีกแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าเราจะวิ่งได้กันสัก 3 ถึง 4 ทุ่มนะ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ เสียดายนะครับกำลังทำยอดได้อย่างมันเลยนะตอนนี้วันนี้นะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณ 8 โมงนะถึง 2 ทุ่มก็ 12 ชั่วโมงเต็มนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะกินแต่น้ำนะครับ อยู่รอดมาได้ยังไงเนี่ยเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ผมวิ่งไปกี่งานนะครับกับยอด 1,219 บาท 55 สตางค์นะครับแล้วก็เครดิตนะครับเหลือ อยู่ที่109 บาท 50 สตางค์นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเติมไป500เนาะ เรามาดูงานกันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับ วันที่3แล้วนะ วันที่3ได้ไปกี่งานนะครับ โอเค 1งานแรกนะครับก็ เปิดหัวมานะเป็นร้านแมคโดนัลล์แถวบ้านนะครับถนนสามัคคีนะครับ งานที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ก็จบกันไปที่24งานอีกเช่นเคยนะครับกับยอด 1,219 บาท 55 สตางค์นะครับ วันนี้ก็ รู้สึกว่า ค่อนข้างกดงานได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วก็ไปตัดคลิปต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ